สวัสดีค่ะ มาแล้วมาแล้วน้องวาสนานะคะกำลังนั่งรถไปหาหมอนะคะ ที่ขอนแก่นนะคะ แล้วก็มีกีวี่นะคะ กีวี่น้อยนะคะ แล้วก็มีดวงดีนะคะ ดวงเด่นนะคะ แล้วก็ต้นกล้านะคะ ดวงดีดวงเด่นต้นกล้าเนี่ยแม่เกียงเอาไปทำหมันนะคะไหนๆก็ไปแล้วแม่เกียงก็เลยเอาน้องไปทำหมันดีกว่านะคะ เพราะว่าจะได้ไม่ต้องเสียเที่ยวนะคะ ก็มาส่งพี่ครีมด้วยนะคะ ไปส่งพี่ครีมกับพี่บาสด้วยนะคะ ดูน้องวาสนานะคะ ตาแป๋วเลยนะคะ ตาแป๋วเลย น่าสงสารมากๆเลย ตัวผอมนิดเดียวนะคะ แต่ตาสายตายังสู้นะ ยังเก่งมากเลยนะคะ นี่ มีการแบบผ่อนคลายด้วยนะคะ มีแต่งตัวด้วยนะคะ เขามีเลียตัวแต่งตัวของเขาด้วยนะ เขาเก่งมากๆ เก่งมากๆเลยนะคะ น้องวาสนาของเราสู้ๆนะลูก เนี่ยค่ะ บรรยากาศข้างทางนะคะ ให้ดูบรรยากาศข้างทางนะคะ จะถึงหมอแล้วนะลูกนะ ถึงหมอแล้ว ถึงหมอแล้วนะคะ น้องๆทั้งห้านะคะ เต็มคันรถเลยนะคะ วันนี้เต็มคันรถแน่นคันรถเลยนะคะ ทั้งคนทั้งแมวนะคะ เต็มเลยนะคะ มาทั้งหมด 5 ชีวิตนะคะ ลูกของเราเนาะ เราต้องดูแลให้ดีนะคะ เนี่ยค่ะ เอามาทำหมันนะ เพราะว่าเขาจะได้ไม่ต้องมีปัญหาเรื่องร้องเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าเขาโตกันมากแล้วนะคะ สามหนุ่มของเรานะคะ แล้วก็มีเขียนชื่อนะคะ กีวี่นะคะ นี่ มีชื่อทุกชื่อเลยนะคะ มีทุกชื่อเลยนะ ต้นกล้า ดวงดี น้องวาสนานะคะ ดวงเด่นนะคะ เนี่ยค่ะ มีครบทุกชื่อเลยนะ ก็ทำหมันพรุ่งนี้นะคะ แล้วก็มะรืนนี้รับกลับนะคะ สามหนุ่มของเรานะคะ เสร็จครับ แม่กลับมาแล้ว กลับมาแล้วลูก กลับมามืดเลยนะคะ กลับมาถึงที่ 2 ทุ่มนะคะ ประมาณนี้นะคะ กลับมามืดเลย ไกลนะคะ มันไกลกว่าจะไปกว่าจะมานะคะ กว่าจะตรวจเด็กๆเสร็จนะคะ ก็ออกจากโน่น 6 โมงเย็นนะคะ 6 โมงกว่าๆนะคะ เฮ้ย เหนื่อยเลยวันนี้ แม่เหนื่อยเลย แต่มาบ้าน มาบ้านแล้วมีอะไร มาบ้านมีของชิ้นใหญ่มาตั้งรอนะในบ้านเลย มีอะไรลูก หึ มีอะไร ไปดูสิ มีอะไรของชิ้นใหญ่ ของชิ้นใหญ่มาตั้งที่บ้านเลยลูก มาถึงก็มีของชิ้นใหญ่มาตั้งแล้วนะคะ ไปดูนะคะว่าเป็นอะไรนะคะ นี่ของชิ้นใหญ่นะคะ ตู้เย็นนะคะ ตู้เย็น อันนั้นของเก่านะคะ อันนี้ของใหม่นะคะ ตู้เย็นนะคะ จากผู้ใหญ่ใจดีนะคะ พี่พานะคะ พี่พาท่านให้ความเมตตานะคะ ซื้อตู้เย็นให้นะคะ เพราะว่า ท่านเห็นว่าแม่เกียงเวลาไปซื้อของ มาแช่ให้เด็กๆอ่ะเยอะๆอ่ะไม่พอแช่นะคะ ตอนแรกท่านให้ซื้อตู้แช่แล้วตู้แช่ที่บิ๊กซีน่ะไม่มีนะคะ ก็มีแต่อันนี้นะคะนี่ อันนี้ซื้อตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ ซื้อตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ นี่ค่ะ เต็มตู้เลย มีทั้งปลา มีทั้งไก่นะคะ เต็มตู้เลย นี่ข้างล่างก็มีอีกนะคะ มีไข่ญาติให้มานะคะ ยังไม่ได้จัดอะไรนะคะ มาถึงก็มีของตั้งตู้เย็นตั้งแล้ว ก็คือเข้ามาส่งให้วันนี้นะคะ และแม่เกียงไม่อยู่บ้าน เข้ามาส่งวันนี้แล้วแม่เกียงไม่อยู่บ้านนะคะ ก็พอดีน้องแป้งเป็นคนรับไว้ให้นะคะ แม่เกียงต้องกราบขอบคุณพี่พามากๆเลยนะคะ ที่ความเมตตานะคะ ขอให้พี่พาและครอบครัวมีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ พบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ ถ่ายกันมืดๆถ่ายให้ดูกันมืดๆเลยนะคะ ให้ดู ตู้เย็นมืดๆ <laughs> เพราะว่ามามืดเนาะก็เลยได้ถ่ายตอนมืดนะคะ แล้วก็ ผลของการตรวจของ น้องวาสนานะคะ เอางี้ก่อนก็คือกีวีมีกีวีมี ดวงดีดวงเด่นแล้วก็ ต้นกล้าแล้วก็วาสนานะคะ ไปหาหมอวันนี้นะคะ มีทั้งหมด5ชีวิตนะคะ แล้วก็ดวงดีดวงเด่นต้นกล้าทำหมันนะคะ ก็คือพรุ่งนี้เริ่มทำหมันกันนะคะ แล้วก็มื้อรืนนี้รับกลับนะคะ ส่วนกีวีก็ ให้หมอดูสุขภาพก็ไม่มีอะไรนะคะคุณหมอก็ทำวัคซีนให้เรียบร้อยแล้วนะคะ กีวีนะคะ ส่วนวาสนาของเรานะคะ น้องก็น่าเศร้านิดนึงนะคะ วาสนานะคะ น้องน่าเศร้านิดนึงก็คือน้อง เป็นลิวคีเมียนะคะ และน้อง เป็น น้ำในช่องอกนะคะ แต่น้ำในช่องอกยังไม่เยอะ คุณหมอบอกว่าไม่ถึงขั้นต้องเจาะนะคะ คุณหมอจะให้อยู่โรงพยาบาล ตอนนี้แอดมิดนะคะ แอดมิดน้องที่โรงพยาบาลนะคะ คุณหมอบอกว่าให้ดูสักพักหนึ่งก่อนว่าจะเป็นยังไงนะคะ ถ้าน้องไม่มีอะไรมากก็อาจจะได้ ดูก่อนว่าจะได้กลับวันไหนนะคะ ก็คือให้น้องฟื้นฟูที่โรงพยาบาลก่อน คุณหมอว่าอย่างนั้นนะคะ ก็ เมตตาน้องด้วยนะคะ ค่าใช้จ่ายน้องค่อนข้างจะสูงนะคะ เมตตาน้องวาสนาด้วยนะคะ ก็วันนี้แม่เกียงก็ จ่ายตังไป15,000 กว่าบาทนะคะ ให้กับทางโรงพยาบาลนะคะเพราะรักษา ห้าชีวิตนะคะก็คือทำหมัน3นะคะ แล้วก็ น้องกีวีด้วยนะคะแล้วก็ น้องวาสนาด้วยนะคะเมตตาน้องด้วยนะคะ ทักแม่เกียงมาที่ ID Line นะคะ KT 2.5 หรือโทร 0808023039 พร้อมเพย์นะคะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ก็แม่เกียงเชื่อว่าน้องน่าจะดีขึ้นนะคะก็ น้ำในอกก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่ก็หมอน่าจะเอาอยู่นะแม่เกียงคิดว่านะคะแล้วก็น้ำในช่องอกนะคะแล้วก็ลิวคีเมียถ้าน้องภูมิไม่ตกถ้าน้องไม่มีอะไรก็ไม่น่าจะมีอะไรนะคะแต่ว่า ก็ แม่เกียงเชื่อว่าน้องต้องได้มาฟื้นฟูอยู่กับแม่เกียงได้ค่ะแม่เกียงเชื่อว่าเช่นนั้นนะคะเพราะว่าสายตาน้องนี่ยังบ่งบอกถึงความสู้อยู่นะคะ บ่งบอกถึงความสู้อยู่ วิเศษก็จะหลับแต่แม่ขอเล่าแม่เกียงขอเล่าตรงวิเศษแล้วกันนะคะเพราะมาถึงแล้วก็มืดแล้วนะคะก็เลยถ่ายคลิปที่วิเศษนะคะแม่เกียงก็หิวข้าวก็กินข้าวไปเมื่อกี้นะคะซื้อก๋วยจั๊บมานะคะแต่ก็ป้อนข้าวป้อนน้ำวิเศษแล้วนะคะแล้วก็กีวีนะคะแล้วแม่เกียงถึงจะได้กินข้าวนะคะก็ลืมบอกไปอีกเรื่องนึงก็คือน้องวาสนาเนี่ยผลเอ็กซเรย์ออกมากระดูกไม่หักกระดูกไม่แตกนะคะ ก็คือไม่กระดูกไม่มีปัญหานะคะแต่ว่าน้องน่าจะป่วย ไม่สบายด้วยลิวคีเมียแล้วก็มีน้ำในช่องอกด้วยนะคะเลยทำให้น้องเนี่ยถึงทรุดลงนะคะ แต่อยู่กับหมอแล้วเนี่ยน้องคงจะดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ เรื่องราวของน้องวาสนาเนี่ย คือแม่เกียงได้คุยกับหลานที่ขับรถให้กับแม่เกียงนะคะหลานบอกว่าน้องแมวกลุ่มนี้จะไปกินข้าวที่บ้านหลานตลอดนะคะหลานก็คือไม่ได้เชิงเลี้ยงนะคะเพราะว่าหลานบ้านหลานเลี้ยงไม่ได้นะคะ หลานคนที่ขับรถให้แม่เกียงนะคะบอกว่าได้เอาปลามีปลามีอะไรก็ให้เขากินประมาณนี้นะคะ แล้วก็ หลานบอกว่าตัวน้องเนี่ยตัวที่เป็นหางฟูๆสีลายๆสีน้ำตาลน้ำตาลใช่ไหมแม่เกียงก็เลยบอกว่าใช่ แม่เกียงได้ถามว่าน้องหายมานานหรือยังหายไปสักพักแล้วหลานบอกนะคะว่าน้องหายไปสักพักแล้วนะคะ น่าจะเป็นช่วงที่น้องป่วยนี่แหละนะคะก็เลยไม่ได้ไปกินปลาที่บ้านหลานนะคะจริงๆบ้านตาคนที่แม่เกียงให้อาหารไว้เนี่ยคนที่เลี้ยงน้องๆพวกนี้แม่เกียงก็มีอาหารเม็ดไว้ให้อยู่นะคะแต่น้องๆคงไปกินปลาที่บ้านหลานนั่นแหละนะคะทีนี้น้องก็หายไปพักใหญ่เลยนะคะเห็นหลานเล่าให้ฟังนะคะก็คงจะน้องไม่สบายนั่นแหละน้องถึงได้หายไปเนาะแล้วน้องก็พยายามต่อสู้ดิ้นรนเพื่อให้มาเจอคนนะคะเพื่อได้ช่วยเหลือน้องนะคะ น้องก็คงอดข้าวอดน้ำมาหลายวันมากเลยนะคะ กว่าจะได้มาเจอ คนแล้วคนก็มาตามแม่เกียงนะคะ ว่าเจอน้องอยู่ที่บ้านนะคะ ก็ ขอความเมตตาช่วยเหลือน้องด้วยนะคะ น้องอยู่โรงพยาบาลยังไม่รู้ว่าจะอยู่กี่วันนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่เมตตาน้องนะคะ วิเศษก็หลับ คนเล่าเรื่องก็หลับแล้วนะคะ หลับ ง่วงมาก เพราะคง มองรอแม่ตลอดนะคะ ว่าแม่หายไปไหนนะคะ เมตตาน้องวาสนาด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ